คนเรานะคะเมื่ออายุมากขึ้นนะคะหมอนรองกระดูกสันหลังเขาจะเริ่มเหี่ยวแล้วก็ยุบตัวลงทำให้เกิดความไม่มั่นคงของข้อต่อกระดูกสันหลังนะคะ กล้ามเนื้อหลังเนี่ยเขาจะต้องออกแรงเกร็งมากขึ้นเพื่อประคองกระดูกสันหลังไม่ให้เคลื่อนผิดปกติเมื่อกล้ามเนื้อเกร็งนานๆเข้าก็จะทำให้เกิดอาการปวดหลังเรื้อรังนะคะเป็นๆหายๆพออายุมากขึ้นความเสื่อมก็มากขึ้นนะคะจะเริ่มมีโครงสร้างของกระดูกสันหลังที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะเราจะเห็นได้ชัดหลังจากที่อายุ 60 ปีขึ้นไปค่ะจะเริ่มมีกระดูกงอกออกมาที่ข้อกระดูกสันหลังนะคะเมื่อมีกระดูกงอกออกมาแล้วเนี่ยก็อาจจะเกิดการกดทับไปที่เส้นประสาทนะคะเรียกว่าโรคกระดูกทับเส้นประสาทค่ะทำให้มีอาการปวดหลังนะคะร้าวลงขาชาหรืออ่อนแรงได้ค่ะ วันนี้นะคะครูนามีโยคะบริหารที่จะมาแนะนำสำหรับผู้ป่วยภาวะกระดูกสันหลังเสื่อมนะคะถ้าท่าไหนที่ทำแล้วนะคะมีอาการปวดหรือชามากขึ้นนะคะให้หยุดทำและปรึกษาแพทย์ค่ะแต่เพื่อนๆที่ยังไม่ได้มีภาวะนี้นะคะก็สามารถฝึกได้เช่นเดียวกันนะคะฝึกเพิ่มความยืดหยุ่นและก็ความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อนะคะเป็นการป้องกันไปในตัวค่ะ วันนี้นะคะให้เพื่อนๆเตรียมเข็มขัดหรือผ้าขนหนูไว้ ค่ะเป็นอุปกรณ์ช่วยฝึกค่ะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปฝึกพร้อมกันเลยค่ะ วันนี้จะเป็นท่านอนทั้งหมดเลยนะคะมีทั้งหมด6ท่าค่ะ5ท่าจะเป็นท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างนะคะยืดกล้ามเนื้อสะโพกแล้วก็กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังแล้วก็อีกท่าหนึ่งนะคะฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าท้องค่ะครูนาจะสาธิตให้ดูนะคะท่าละประมาณ 2-3 ครั้งนะคะเพื่อไม่ให้คลิปยาวจนเกินไปนะคะแล้วถ้าจะให้ได้ผลดีให้เพื่อนๆทำซ้ำนะคะท่าละ10 ครั้งและจะให้ได้ผลดีนะคะเพื่อนๆจะต้องฝึกวันละ3เวลาเช้ากลางวันเย็นนะคะถึงจะได้ผลดีค่ะแต่คนที่ถ้าไม่ได้มีปัญหานี้อยู่นะคะฝึกเพื่อเป็นการป้องกันนะคะอย่างน้อยที่สุดก็วันละ1ครั้งก็โอเคค่ะ เริ่มกันเลยนะคะนอนหงายลงไปเลยค่ะ นอนหงายสบายๆนะคะชันขาเข้ามาชันเข่าขึ้นมานะคะวางฝ่าเท้าลงไปเลยเนาะ โอเคเราจะดึงเข่าเข้ามาสองข้างเลยค่ะเอามากอดไว้นะคะ สบายๆหายใจเข้าค่ะหายใจออกค่ะค่อยๆกดขาเข้ามาหาอกเล็กน้อยค่ะค้างไว้ตรงนี้หายใจเข้าออกลึกยาวนะคะประมาณ2รอบลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกผ่อนคลายนะคะหัวไหล่ลำคอศีรษะใบหน้าผ่อนคลายนะ ค่ะจากนั้นค่ะค่อยๆเหยียดขาขวาออกไปกอดเข่าซ้ายไว้ข้างเดียวนะคะเหยียดขาขวาออกไปเลย เกร็งต้นขาไว้กระดกข้อเท้านิ้วเท้าชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆดึงเข่าเข้ามาหาอกค่ะค้างไว้ตรงนี้ค่ะ2รอบลมหายใจ ใครมีเวลานะคะจะค้างไว้นานกว่านี้ก็ได้เนาะ แต่ว่าคุณอาจจะให้ทำซ้ำอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆต้องทำซ้ำอยู่แล้วดังนั้นเราอาจจะไม่ต้องค้างนานมากก็ได้นะคะอย่างน้อยขอ2รอบค่ะ ดึงเข่าขวาเข้ามานะคะ กอดเข่าขวาไว้แล้วเหยียดขาซ้ายออกไปค่ะ แอคทีฟต้นขาซ้ายกระดกข้อเท้านิดนึงนะคะหายใจเข้าหายใจออกดึงเข่าขวาเข้ามาหาอก หัวไหล่ผ่อนคลายนะคะลำคอศีรษะใบหน้าผ่อนคลายค่ะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกผ่อนคลาย ค่ะดึงเข่าซ้ายเข้ามานะคะกอดสองข้างไว้พร้อมกันนะคะเราจะทำซ้ำใหม่นะคะคุณอาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะหายใจเข้าหายใจออกนะคะดึงเข่าเข้ามาใกล้อก ด้านนี้ช่วยยืดกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างนะคะแล้วก็กล้ามเนื้อสะโพกด้วยเนาะ ค่ะเหยียดขาขวาออกไปกอดเข่าซ้ายไว้ข้างเดียวทำซ้ำเหมือนกับตอนแรกเลยนะคะ หายใจเข้า หายใจออกดึงเข่าเข้ามา ท่านี้นะคะยืดกล้ามเนื้อด้านหน้าสะโพกเนาะขาของขาที่เหยียดไปก็คือข้างขวาตรงนี้นะคะ ค่ะดึงเข่าขวาเข้ามา เปลี่ยนข้างกอดเข่าขวาเหยียดขาซ้าย หายใจเข้าลึกๆหายใจออกดึงเข่าเข้ามาหาอกนะคะ แอคทีฟกล้ามเนื้อต้นขาซ้ายนะคะรู้สึกยืดด้านหน้าสะโพกซ้าย ค่ะงอเข่าซ้ายเข้ามานะคะให้เราทำแบบนี้ซ้ำไปนะคะให้ครบ10ครั้งเลยคุณอาจะไปท่าต่อไปเลยนะคะ วางฝ่าเท้าลงมาก่อนนะคะแล้วเอาเท้าขวาวางไว้ที่เหนือเข่าซ้ายค่ะ หายใจเข้าหายใจออกดึงเข่าซ้ายเข้ามาใกล้อกนะเอามือขวาสอดเข้าไปในช่องระหว่างขาประสานกับมือซ้ายประสานไว้ที่ใต้ต้นขาก็ได้ใครทำได้จะประสานที่หน้าแข้งก็ได้นะคะข้อเท้าขวากระดกไว้นะคะเป็นการเซฟเข่าขวาเนาะเกร็งเข่าขวานิดนึงไม่ให้เข่าตกลงมาใกล้อกนะคะเราจะได้รู้สึกยืดสะโพกมากขึ้นเนาะหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆดึงเข่าเข้ามาใกล้อกค่ะ ถ้าตึงมากก็ผ่อนออกไปนะคะเวลาหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆดึงเข้ามา หายใจเข้าผ่อน หายใจออกดึงเข้ามาค่ะ เราจะทำแบบนี้นะคะประมาณ10รอบนะคุณอาทำให้ดูประมาณ3รอบนะคะ แล้วเพื่อนๆทำต่อเองเลยนะ ถ้าใครไหวนะคะเราจะค้างไว้นะคะ3รอบลมหายใจอย่างน้อย ผ่อนคลายหัวไหล่นะคะคางไม่เชิดนะคางไม่เชิดขึ้นแบบนี้นะคะเก็บคางเข้ามายืดคอออกไปยาวๆนะคะให้กระดูกคอกับกระดูกสันหลังอยู่ในแนวเดียวกันเนาะ ค่อยๆคลายนะคะวางฝ่าเท้าซ้ายลงไปที่พื้นค่ะคลายแขนออกมาวางไว้ด้านข้างนะหายใจเข้าค่ะหายใจออกค่อยๆกดเข่าสองข้างเลยนะคะมาทางขวา ออกแรงที่ข้อเท้าขวานะคะกดเข่าซ้ายลงมาใกล้พื้นเท่าที่ได้เนาะ หรือใครจะเบาเบาๆก็ได้นะคะ หรือจะค้างไว้เลยก็ได้นะคะออกแรงที่ข้อเท้ากดเข่าซ้ายลงมาใกล้ๆพื้นรู้สึกยืดนะคะที่ ด้านหน้าสะโพกตรงนี้แล้วก็เอวขึ้นมาที่ท้องด้านข้างตรงนี้นะ ค้างไว้3รอบลมหายใจค่ะ หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆตลอดเวลาเลย ค่อยๆยกกลับขึ้นมานะคะหายใจเข้า หายใจออกนะคะให้เพื่อนๆทำซ้ำแบบนี้เนาะทำซ้ำแบบนี้ แล้วก็วางลง แล้วก็วางเข่าไปทางขวา นะคะ ทำซ้ำให้ครบ10ครั้งเลยนะ ค่ะครบแล้วกลับขึ้นมาหายใจเข้านะคะ หายใจออกค่อยๆคลายขาออกเปลี่ยนข้างนะคะเท้าซ้ายข้อเท้าตาตุ่มด้านนอกนะคะวางที่เหนือเข่าขวา ดึงเข่าขวาเข้ามาแล้วเอามือซ้ายสอดเข้าไปในช่องระหว่างขาประสานกับมือขวาที่ใต้ต้นขาก็ได้ใครทำได้ประสานที่หน้าแข้งเลยนะคะ เฟล็กเท้าซ้ายไว้แล้วก็เกร็งเข่าซ้ายนิดหนึ่งนะหายใจเข้าค่ะหายใจออกค่อยๆดึงเข่าเข้ามาใกล้อก หายใจเข้าผ่อน หายใจออกค่อยๆดึงเข่าเข้ามา หายใจเข้าค่ะคลายนิดนึง แล้วหายใจออกดึงเข้ามา หายใจเข้า หายใจออก คุณนาทำให้ดู3ครั้งนะคะให้เพื่อนๆทำแบบนี้ครบ10ครั้งเสร็จแล้วค้างไว้สักครู่หนึ่ง รู้สึกตึงที่ด้านนอกสะโพกข้างซ้าย หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ ค่อยๆคลายนะคะคลายมือออกวางเท้าขวาลงไปที่พื้นเลยค่ะ กางแขนออกมาหายใจเข้า หายใจออกทิ้งเข่าสองข้างไปทางซ้าย ออกแรงที่ข้อเท้าซ้ายนะคะกดเข่าขวาลงมาใกล้พื้นเลย หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆกดลงมา หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง นะคะหายใจออกค่ะยกขึ้นมาใหม่ประสานมือดึงเข้ามาใหม่ นะคะ หายใจเข้าลึกออกยาวประมาณ2รอบแล้ววางลง คลายมือออกหายใจเข้า หายใจออกกดเข่าลงไปทางซ้าย หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆผ่อนคลาย โอเคค่ะกลับมาตรงกลางนะคะหายใจเข้าค่ะ หายใจออกคลาย ท่าต่อไปนะคะเราจะฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะเรายังนอนอยู่ในท่าชันเข่าวางฝ่าเท้านะแขนวางข้างลำตัวไว้เลยนะคะเข่าห่างกันเท่ากับความกว้างของช่วงสะโพกนะคะนิ้วเท้าชี้ตรงไปด้านหน้าค่ะ อยู่ในท่าเริ่มต้นตรงนี้หายใจเข้าค่ะ หายใจออกเราจะ เกร็งหน้าท้องแล้วยกอกขึ้นมาแล้วยกแขนขึ้นไปลอยเหนือเข่าแบบนี้เนาะ ค้างไว้นะคะ1 2 3 4 5ค่อยๆลดลงค่ะหายใจเข้า หายใจออกค่ะยกขึ้นมาใหม่ค่ะ1 2 3 4 5ค่อยๆลดลงค่ะหายใจเข้า หายใจออกเกร็งหน้าท้องยกศีรษะขึ้นมา1 2 3 4 5ลดลงหายใจเข้า ให้เพื่อนๆทำแบบนี้ค่ะให้ครบ10ครั้งเลยนะคะคุณอาสาธิตอีกรอบหนึ่งหายใจออกยกขึ้น1 2 3 4 5ค่อยๆลดลงค่ะหายใจเข้า ครบ10ครั้งแล้วผ่อนคลายนะคะ ไปท่าสุดท้ายนะเราจะยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะคะให้เอาผ้าขนหนูหรือเข็มขัดที่เราเตรียมไว้นะคะ เริ่มจากขาขวาก่อนงอเข่าขวาเข้ามานะคะเอาเข็มขัดหรือผ้าขนหนูคล้องไปที่จมูกเท้าแล้วค่อยๆเหยียดขาขึ้นไปยืดให้ตึงเลย นะคะเกร็งต้นขาขวานิดนึงยืดเข่าให้ตึงหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ3รอบ ค่ะถ้าเชือกสั้นไปเราก็ผ่อนออกมาให้ยาวๆเนาะ นะคะ แล้วก็ผ่อนต้นแขนลงมาวางไว้ที่พื้นจะได้ไม่ต้องเกร็งไหล่นะคะ ดึงปลายเท้าเข้ามารู้สึกยืดตึงที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะคะ ถ้าเราดึงปลายเท้าเข้ามาก็จะยืดไปถึงส้นเท้าฝ่าเท้าเลยนะคะยืดกล้ามเนื้อสะโพกด้านหลังด้วยขึ้นมาที่หลังส่วนล่างด้วยนะถ้ากล้ามเนื้อมัดนี้คลายตัวดีนะคะเราก็จะไม่ปวดหลังค่ะ ครบ3ลมแล้วค่อยๆงอเข่าลงมานะคะ ปลดผ้าหรือเชือกออก วางเท้าลงเปลี่ยนข้างงอเข่าซ้ายเข้ามา เอาเข็มขัดคล้องแล้วเหยียดขาออกไป นะคะยืดออกไปให้ขาตึงเลยนะคะใครตึงมากก็ผ่อนลงมาต่ำลงได้ไม่ต้องฝืนเนาะ ใครได้ก็ยกขึ้นมาสูงเท่าที่เราทำได้เลยนะกดปลายเท้าเข้ามานิดนึงแล้วก็แอคทีฟต้นขานิดนึงนะคะเราจะรู้สึกยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังทั้งหมดเลยด้านหลังขาทั้งหมดเลย หายใจเข้าลึกๆหายใจออกผ่อนคลายนะคะผ่อนคลายต้นแขนหัวไหล่นะคะผ่อนคลายไม่เกร็งไม่ยกขึ้นแบบนี้เนาะให้ผ่อนลงมาลูดลงมาแล้ววางต้นแขนลงผ่อนคลายหัวไหล่ ค่อยๆคลายนะคะ วางเท้าซ้ายลง เอาใหม่นะเหยียดขาขวาออกไปเราทำซ้ำไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะให้ได้ครั้งละ10ครั้งเลยนะคะ ใครที่ ไม่อยากจะ ดึงไว้แบบนี้เราสามารถฝึกกับกำแพงได้นะคะให้เอาขาพาดกำแพงแล้วขาซ้ายนี่แล้วก็ พับเอาไว้ ด้านในอย่างนี้ก็ได้หรือใครจะฝึกที่ช่องประตูก็ได้นะคะแล้วเราก็เอาขา ด้านบนนะคะพาดไว้แล้วก็ขาซ้ายแล้วก็เหยียดออกไปได้เนาะ ถ้าใครไหวจะเหยียดขาซ้ายออกไปได้นะคะถ้าใครไม่ไหวก็จะตั้งไว้แบบนี้ก็ได้ นะคะ ใครไหวเหยียดออกไปเลย หายใจเข้าออกผ่อนคลาย ครบแล้วเปลี่ยนข้าง คุณอาสาที่ข้างซ้ายอีกทีหนึ่ง เหยียดขาขวาออกไป ยืดขาให้ตึงเลยนะคะถ้าไหวเนี่ยพยายามแอคทีฟกล้ามเนื้อต้นขาสองข้างไว้นะ ถ้าใครตึงมากก็ผ่อนนิดนึงเอาตามความสามารถของร่างกายนะคะไม่ต้องฝืนมากจนเกินไป ค่อยๆคลายค่ะ เพื่อนๆสามารถดูแลตัวเองนะคะโดยไม่ต้องรอให้มีอาการปวดหลังก่อนนะคะเริ่มต้นด้วยการปรับท่าทางในชีวิตประจำวันค่ะหลีกเลี่ยงการก้มยกของหนักและหมั่นบริหารร่างกายให้แข็งแรงนะคะถ้ามีอาการปวดรุนแรงมีอาการชาหรืออ่อนแรงนะคะกลั้นอุจจาระหรือปัสสาวะไม่ได้นะคะควรจะปรึกษาแพทย์เพื่อวินิจฉัยแล้วก็หาแนวทางการรักษาที่เหมาะสมต่อไปค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนของคุณนะคะที่คุณทราบว่าเขากำลังมีปัญหากระดูกสันหลังเสื่อมอยู่นะคะจะได้ส่งต่อสุขภาพดีไปด้วยกันค่ะ สุขภาพดีไม่มีขายนะคะอยากได้ต้องทำเองแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ